สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆผู้สนใจในการปลูกอะโวคาโด ที่เคารพรักทุกท่านเช่นกันครับ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆนะครับมาติดตามผลนะครับการปลูกอะโวคาโดบนภูเขานะครับซึ่งผมได้ ทำคลิปสัก 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ผมพามาชมอะโวคาโดด้านนี้นะครับเมื่อก่อนที่บอกว่าเป็นข้าวดอยนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็น ปลูกหญ้าดอยเข้าไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะครับปลูกหญ้านี่ไม่ได้ปลูกนะครับแต่เขางามดีจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผมกำลัง คอนเทนต์ก็คือผมจะพามาติดตามนะว่าต้นอะโวคาโดที่ปลูกไปนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับธันวานะครับยังไม่จบ เป็นอย่างไรนะครับแค่5เดือนเท่านั้นเองนะครับคือตกประมาณ4เดือนกว่าๆนะครับ เพื่อนๆครับดูสิครับว่า ต้นอะโวคาโดนะครับ ไม่ต้องการน้ำนะครับมากนะครับแต่ อย่าให้มันขนาดถึงเหือดเลยนะครับเพื่อนๆเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับอย่างต้นนี้นี่ความสูงเมตรกว่าเข้าไปเลยนะครับปลูกได้5เดือนเท่านั้นเองครับ มาดู ลำต้นนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆถ้าเสียบ ยอดหรืออะไรนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าปีนี้ผมจะไม่เสียบนะครับผมจะให้ผ่านไปเข้าปีที่2ก่อนนะครับ เพื่อให้เขานั้นผ่านแล้งตรงนี้ไปได้1ปีก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ ต้นอะโวคาโดที่ผมพาเพื่อนๆมาตรงสวนนี้นะครับผมปลูกด้านบนเนี่ย จะเห็นว่าหญ้านั้นค่อนข้างรกมากเลยนะครับผมก็กะว่าจะออร์แกนิกเนาะฟันหญ้าไป2รอบนะครับ <laughs> ไม่รอดนะครับเพื่อนๆครับอย่างไรเนี่ยเราก็คงจะใช้สารกำจัดวัชพืชส่วนหนึ่งนะครับถ้าเราทำในปริมาณที่เยอะๆแบบนี้นะผมไม่ได้ปลูกพืชแซมอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า เราไม่มีเวลาทำขนาดนั้นแล้วเราไม่มีความชำนาญนะครับ คือการขึ้นเขาลงเขานะครับ ระยะที่ผมปลูกนะผมปลูก9 คูณ 9 เมตรนะครับ ต้นนี้นั้นได้รดน้ำไปเมื่อ 20 วันที่แล้วนะครับจริงๆแล้วมัน ระยะห่างไปนิดนึงนะครับถ้าให้สวยนี่10 วันต่อครั้งนี่ก็จะดีมากนะครับเดือนหนึ่ง3ครั้งนะครับเพื่อนๆก็ถือว่ายังมีสภาพที่ไม่ถือว่าขาดน้ำนะครับแต่ถ้าให้ดีถ้าเขามีความชุ่มชื้นโทษ <laughs> พูดผิดพูดถูกอีกแล้วครับ ถ้ามีความชุ่มชื้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ผมคิดว่าใบแล้วก็ ยอดตรงนี้เขาก็จะแตกออกมาแบบเป็นที่สีเขียวแล้วก็มันที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ จะเห็นว่า เราต้องรีบกำจัดหญ้าหาวิธีนะครับว่าจะทำอย่างไรที่ จะไม่ให้หญ้าหนาขนาดนี้นะครับ สิ่งที่อันตรายมากกว่าการเจริญเติบโตของอะโวคาโดตอนนี้ก็คือ อีกประมาณสักเดือน เดือนกว่าๆนะครับ ปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ย ไฟก็จะมาเยือนอย่างแน่นอนนะครับ จะต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเลยเพื่อนๆ ตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อเรารดน้ำหรืออะไรมันก็ เขียวดีนะครับเพื่อนๆ ไปดูต้นนู้นต่อนะครับ ผมพามาดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ ผมจะเป็นการที่จะยืนยันสมมุติฐาน ไม่ใช่สมมติฐานนะหลักการที่ ผมได้แชร์กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆ ครั้งที่ผ่านมาก็คือ แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆจะประหยัดนะครับ ในการ ปลูกอะโวคาโดหรือว่าอยากจะให้รากของเขาแข็งแรงนะครับ ผมมีคลิปที่ทำไว้ เช่นปลูกอะโวคาโดแบบช่างหัวมันนะครับ ก็คือใช้เมื่อสมัยก่อนนะผมใช้เม็ดมาวางที่แปลงเลยนะครับ แต่การวางที่แปลงเนี่ย <coughs> โทษครับ ก็ต้องดูแลเรื่องหญ้าอย่าให้มันคุมเม็ด 2ก็คือ ฝนมันต้องแบบตกปล่อยๆลงมาพอดีพอดีครับ สมัยก่อนนี่ฝนที่นี่ตกดีนะครับ ก็คือแดดก็ไม่มีแดดนะครับ แต่ว่ามันมีแบบลำไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณ2เดือน ซึ่งทำให้ต้นอะโวคาโดนั้นเจริญเติบโตแล้วโผล่ขึ้นมาได้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะบรรยากาศแบบนั้นเริ่มจะหายไปนะครับ คือเราต้องเพาะนะครับในถุงมาก่อนนะครับ เม็ดอะโวคาโดที่จะมาปลูกนะครับ ควรที่จะมีอายุไม่เกิน 4-5 เดือนนะครับ เพื่อนๆ หมายความว่าตั้งแต่การเพาะเมล็ดลงในถุงเลยนะครับเพื่อนๆ อย่าให้เกิน 4-5 เดือน แล้วก็ให้สีของลำต้นยังมีสีแดงอยู่นะครับ ถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ย เวลามาปลูกบนเขา หรือปลูกที่แบบค่อนข้างจะแห้งแล้งหน่อยนะครับ เขาจะทนสามารถทนได้ เขาจะได้ราก คือรากดั้งเดิมของเขานะไม่ใช่รากชุดที่2นะครับ คือรากชุดแรกจะเป็นรากที่แข็งแรง แล้วก็สามารถที่ทำให้ต้นอะโวคาโดนั้นได้เติบโตได้ดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นต้นอะโวคาโดที่มีอายุข้ามปี ขอบอกเลยว่าห้ามเด็ดขาดและอย่าเอามาปลูกนะครับ เวลาซื้อหรือว่าเวลาอะไรก็แล้วแต่เวลาจะมาปลูกต้องถามให้ชัดเจนว่าของคุณเนี่ย เพาะได้ขนาดไหนนะครับ แต่มันจะมีเวลาปัญหาคือเวลา เคลื่อนย้ายนะครับ เพราะมันยังแดงๆอยู่อาจจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนย้ายนะครับ แต่ดีกว่าที่เราจะต้องเสียเวลามาปลูกอีกปีนึงครับ หรือว่าปลูกไม่รู้จบไม่รู้สิ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วรดน้ำนะครับ ทุก10วันครั้งนะครับ อย่างไรต้นอะโวคาโดของท่านก็ไม่ตายอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องหญ้านะ อันนี้ผม ครั้งที่แล้วนึกปล่อยพลาดไปนิดนึงครับ ผมไม่ได้ใช้สารพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่ง มันมีปัญหาตามมาถึงระยะยาวเลยครับเพื่อนเห็นไหมฮะ จริงๆเอาให้รอดตั้งแต่ครั้งแรกจะสวยมากจะดีมากเลยนะครับ เห็นไหมต้นเนี้ย เขาก็เติบโตได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ ที่รากของเขาเป็นโทษครับที่ยอดเป็นแบบนี้คือเขาเริ่มขาดน้ำนะถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะ ยอดจะแบบบานสะพรั่งแล้วมันวาวกว่านี้นะครับ ถามว่ามีตายไหมนู่นต้นนู้นตายครับ ต้นนี้เพิ่งเอามาแซมตอนที่ปลายฝนนี่เองนะครับ จะเห็นว่า รากของเขายังไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่หยั่งได้เต็มที่นะครับยังไงก็ตายนะครับเพื่อนๆ ถ้าท่านจะมาแซมหรือจะมาปลูกตอนปลายฝนถามว่าดีไหมดี แต่ว่าถ้าไม่มีน้ำก็คือ สิ้นพระชนครับเดสมอเล่แง่แง่นะครับ เห็นไหมครับว่า ต้นอะโวคาโด ตรงนี้ยังไม่ถึง5 เดือนดีเลยนะเพื่อนๆไม่ถึง5 เดือนดีดูสิครับว่าเขาเติบโตเป็นอายุเกือบ เป็นเม็ดกว่าเข้าไปเม็ดครึ่งก็มีแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ ดูสิครับต้นนี้ ยอดที่ออกมาแบบนี้นะหมายความว่าเขาเริ่มจะขาดน้ำจริงๆนะครับแล้วก็บวกกับปุ๋ยเนี่ยจะต้องควบคู่กันไปนะครับถ้ามีน้ำไม่มีปุ๋ยก็ ไม่สวยนะครับแต่ถ้ามีปุ๋ยไม่มีน้ำก็แบบจะเหลืองเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้ขี้แพะนะโปรโมทจังเลยขี้แพะ ดูข้างล่างก็ยังชื้นอยู่นะครับเพื่อนๆคนงานน่าจะไปรดมาเมื่อวันก่อนนะครับถ้าปกหญ้าปกโคนไว้ขนาดนี้นะครับ โหแต่ถ้าปกทั้งผืนนี้ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไฟแน่ๆนะครับจะต้องจัดการ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสักต้นสองต้นนะครับเพื่อยืนยัน บันทึกการเดินทางนะครับ ทางผมเองอาจจะไม่ใช่ผู้ชำนาญผู้ ชำนาญในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความรู้นะครับบางท่านเพื่อนๆอาจจะมีความรู้มากกว่าผมนะครับ ผมก็ยินดีรับฟังนะครับแต่ผมก็บันทึกและทำมาจาก สิ่งที่เราทำนะครับ สิ่งที่ทำมาหลายๆปีที่ผ่านมานะครับให้รู้ว่า วิธีนี้ เป็นวิธีที่ประหยัดแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยได้นะครับถ้าท่านใดที่จะปลูกอะโวคาโดแบบประหยัดนะครับ เมื่อผ่านไป เมื่อโตไป1ปีนะครับเราก็ยังไม่เสียบนะครับเพราะว่า เราก็ยังไม่รู้ว่า1ปีเขาจะผ่านรอดไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้รอดูเมษานะถ้าเมษารอดคือรอดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อผ่านไปปีที่2แล้วเราค่อยๆเอา ยอดพันธุ์ดีมาเสียบนะครับ เนาะพอเสียบแล้วก็มันก็ไม่ใช่เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ มันก็นับอายุตั้งแต่วันที่เราปลูกนะครับไม่ได้นับอายุตั้งแต่วันที่เราเสียบนะครับ เพราะว่าต้นเมื่อยิ่งต้นใหญ่เขาก็ยิ่งสะสม อาหารไว้เยอะนะครับเมื่อเราเอายอดอะไรมาเสียบนะมันก็จะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆบันทึกการเดินทางแล้วก็การติดตามผลในส่วนนี้นะครับ ที่ หลายๆคลิปที่ผ่านมา บางคนอาจจะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ ต้นอะโวคาโดที่เอามาคุย ไว้ มันเป็นยังไงบ้างนะตายแล้วยังนะครับ สรุปแล้วยังไม่ตายนะครับ มีบางต้นที่ตายคือผมเพิ่งเอามา แซมตอนไม่ สัก ตุลานี่เองนะครับมันไม่รอดนะครับ เพราะว่ารากของเขายังไม่ลงไปอย่างเต็มที่นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ